ส่งไปถึงเปิดเรื่องแต่เสียงระฆังเบาว่าน้ำเสียงเช้าสงบ เมื่อคนที่เรารักจากไป สิ่งหนึ่งที่ยังไม่จากไปคือ ความคิดถึงแต่ทางธรรม ความคิดถึงนั้นสามารถแปลเปลี่ยนบุญกุศล solution for action มีชายคนหนึ่งสูญเสียมารดาที่รัก ยิ่งเขาสดาเสียใจร้องไห้ทุกคืน และโทษตัวเองว่ายังดูแลท่านไม่ดีพอวันหนึ่ง เขาได้ไปกราบพระอาจารย์และถามด้วยน้ำตาว่า หลวงพ่อครับ คนที่ตายไปแล้วยังรับรู้ความรักของเราได้ไหม พระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตาเหอก่อนตอบด้วยเสียงสงบว่า ถ้าเป็นความรักแบบยึดติด เขาจะรับรู้เป็นความทุกข์ แต่ถ้าเป็นความรักที่ตั้งอยู่บนบุญ เขาจะรับรู้เป็นแสงสว่าง พระอาจารย์สอนให้เขาตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญ ไม่ต้องใช้คำสวยงาม ไม่ต้องร้องไห้ เพียงตั้งใจให้บริสุทธิ์ คืนนั้น ชายคนนั้นนั่งสงบ หลับตา หายใจช้า เขากล่าวไว้ในใจว่า open quote บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขออุทิศให้แก่มารดาผู้ล่วงลับ หากท่านอยู่ในภพใด ขอให้ได้รับบุญนี้ และมีความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยเถิด เมื่อจิตสงบเขารู้สึกเบา เหมือนยกของหนักออกจากหัวใจ คืนนั้นเขาฝันเห็นมารดา ยิ้มอย่างสงบ ไม่พูดอะไร แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความอิ่มเอม พระอาจารย์กล่าวไว้ว่า บุญไม่ต้องเดินทาง เพราะบุญเกิดจากจิต และจิตเร็วกว่าแสง ไปแล้วอย่าสราวให้นาน แต่จงตั้งจิตให้สงบแล้วแผ่บุญกุศลให้เขา เพราะความรักที่แท้จริงคือการส่งเขาไปด้วยแสงสว่าง ความรักที่ไม่จากไป เสียงเงียบ ถ้าวันนี้คุณกำลังเสียใจกำลังคิดถึงใครสักคนที่ไม่ได้อยู่ข้างๆอีกแล้ว ขอให้รู้ก่อนว่าความรู้สึกนั้นไม่ผิดการร้องไห้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณรักเขาแค่ไหน ในทางธรรมการจากลาไม่ใช่การไม่แค่การสูญหาย แต่เปลี่ยนรูปความสัมพันธ์จากการพบกันด้วยกายเป็นการเชื่อมกันด้วยจิต พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ล่วงลับไม่ได้ไม่ได้ต้องการน้ำตา แต่ต้องการความสงบจากคนที่ยังอยู่ เพราะทุกครั้งที่คุณซาที่คุณซาอย่างรุนแรง จิตของคุณจันนั้นคือสิ่งเดียวที่เขารับรู้ได้ หากคุณคิดถึงเขา ลองเปลี่ยนจากการร้องไห้เป็นการนั่งนิ่งๆ หายใจลึก แล้วกล่าวในใจอย่างอ่อนโยนว่า Open ขอให้ท่านไปสู่ที่ที่สงบ ไม่ต้องห่วงทางนี้ ข้าเจ้าข้าเจ้าจะคอยดูแลดูแลหัวใจของตนเอง คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทันที คุณไม่จำเป็นต้องทำใจได้ วันนี้การเยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คือตื้อการนึกถึง โดยไม่เจ็บไม่เจ็บเหมือนเดิม หากคืนนี้คุณยังร้องไห้ขอให้ร้องไห้อย่างอ่อนโยนกับตัวเอง และเชื่อเถอะว่าคนที่คุณรักคงอยากเห็นคุณคอยยิ้มยิ้มได้อีกครั้ง มากกว่าจมอยู่กับความทุกข์ เพราะความรักไม่เคยตายมันเพียงเปลี่ยนที่อยู่มาอยู่ในความความจากเมตตา เมตตาอุทิศบุญแด่บิดามารดาผู้ล่วงลับก่อนเริ่ม ให้นั่งหรือยืนในท่าที่สบาย หลับตาเบา หายใจเข้าลึกออกช้า หายใจออกช้า บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ทั้งทางกายวาจาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทั้งปวงนี้แด่บิดามารดาของข้าพเจ้า ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ หากท่านทั้งสองยังเวียนว่ายอยู่ในภพใด ขอให้ท่านได้รับรู้ถึงบุญนี้ ขอให้บุญเป็นแสงสว่างนำพาท่านไปสู่ภูมิที่ดี มีความสงบปราศจากความทุกข์ หากหากข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ด้วยกายวาจาหรือใจ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว ขออโหสิกรรม ขอให้กรรมทั้งปวงนั้นเป็นอันระงับไปโดยอำนาจแห่งบุญและเมตตา ขอให้ดวงจิตของบิดามารดารับรู้ถึงความกตัญญูและความรักจากบุตรคนนี้ โดยไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องผูกพัน และไม่ต้องทุกข์ใจ ขอให้ท่านไปสู่ที่ที่สงบปลอดภัยและเต็มไปด้วยแสงแห่งธรรมด้วยทบนั่งนิ่งเล็กน้อยเมื่อกล่าวจบให้นั่งสงบอีกสักครู่แล้วอุทานในใจว่า สาธุ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจากใจที่ยังอยู่รับฟังและส่งกำลังใจมาให้เสมอ Thank you so much เอฟ ซี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ